เวลาเกือบกว่า 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะที่ตุลาการใช้เวลาในการหารือกันแล้วก็พิจารณาในคำร้องของพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะข้อกฎหมายที่จะต้องพิจารณาให้ชัดเจนก่อนที่จะพิจารณาคดีและคำร้องคัดค้านของอัยการสูงสุดว่าจะต้องพิจารณาและก็เบิกความนายอภิชาติสุขัดคานนท์แต่ท้ายที่สุดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นว่างดที่จะมีการไต่สวนเพราะว่ามีการไต่สวนในพยานคดีแล้วในคดี 29 ล้านบาทโดยความเห็นทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามที่พรรคประชาธิปัตย์หรือทีมทนายความคาดการไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนเข้าห้องพิจารณาคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญทีมทนายความพรรคประชาธิปัตย์ยังคงแสดงความมั่นใจว่าผลการวินิจฉัยคดียุบพรรคประชาธิปัตย์กรณีรับเงิน 258 ล้านบาทจากบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนผ่านบริษัทแมสไซอาบิสซิเนสแอนด์ดีเครเอชั่นจำกัดซึ่งอัยการสูงสุดตั้งข้อกล่าวหาฟ้องศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นนิติกรรมอำพรางเข้าข่ายกระทำผิดตามมาตรา 66 แห่งพระราชบัญญัติพรรคการเมืองปี 2541 และมาตรา 94 แห่งพระราชบัญญัติพรรคการเมืองปี 2550 จะยังคงเป็นไปในทิศทางเดียวกับคดีใช้จ่ายเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง 29 ล้านบาทที่ศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากวินิจฉัยยกฟ้องไปเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแม้จะมีคำร้องคัดค้านของอัยการสูงสุดและขอเบิกความนายอภิชาติสุขัดคานนท์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองก็เชื่อว่าจะไม่มีผลต่อการพิจารณาหรือวินิจฉัยเนื่องจากนายทะเบียนพรรคการเมืองได้ทำหนังสือชี้แจงอำนาจหน้าที่ต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนหน้านี้แล้วและถือเป็นเอกสารหลักฐานตามข้อกฎหมายที่สามารถยึดเป็นหลักในการพิจารณาอำนาจหน้าที่ของนายทะเบียนพรรคการเมืองได้
มันเป็นข้อกฎหมายเลยครับเป็นข้อกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งเหนือกว่าพระราชบัญญัติทั่วไปนะครับแล้วก็ การที่ศาลการที่กฎหมายบัญญัติไว้เช่นนั้นนี่คือข้อเท็จจริงแล้วศาลมาแปลความอีกทีมาอธิบายย้ำอีกทีว่าความจริงของกฎหมายคืออะไร
ผมคิดว่าถ้าไปดูคำวินิจฉัยส่วนตน ของตุลาการเกือบจะทุกท่านโดยเฉพาะตุลาการฝ่ายข้างมากจะเน้น ความเห็นที่เป็นลายลักษณ์อักษร คือบันทึก ของนายทะเบียนพรรคการเมืองในเวลาที่ส่งเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณา ตรงนั้นเป็นสำคัญเพราะนายทะเบียนจะมาเบิกความอะไรอย่างไรอีกผมคิดว่าก็คงจะไม่สามารถที่จะเบิกความให้ขัดแย้งกับพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารได้
สำหรับเอกสารหลักฐานชี้แจงการทำหน้าที่นายทะเบียนพรรคการเมืองซึ่งนายอภิชาติสุขัดคานนท์ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรที่พรรคประชาธิปัตย์อ้างถึงและเป็นเงื่อนไขสำคัญของการพิจารณาคดี 258 ล้านบาทในวันนี้ นายทะเบียนพรรคการเมืองได้มีการชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยสาระสำคัญนั้นนายอภิชาติกล่าวย้ำว่าการส่งฟ้องยุบพรรคประชาธิปัตย์นายทะเบียนพรรคการเมืองไม่ต้องมีความเห็นก่อนเพราะเป็นเรื่องที่รับคำร้องจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และความที่ปรากฏต่อนายทะเบียนจะเกิดขึ้นเมื่อข้อเท็จจริงยุติหลังกกต.วินิจฉัยแล้วและนี่เป็นคำจากเอกสารหลักฐานที่พรรคประชาธิปัตย์อ้างถึงและก็เป็นการเงื่อนไขสำคัญของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ใช้ในการวินิจฉัยในวันนี้ด้วยคะแนน 4-3 นะคะก็นับว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นออกนั่งบัลลังก์ช้ากว่ากำหนดการถึง 4 ชั่วโมงนะคะโดยนัดหมายไว้ที่ 10 นาฬิกานะขออภัยค่ะณช้ากว่าชั่วโมงครึ่งนะคะเพราะว่านัดหมายไว้ที่ 10 นาฬิกาและออกนั่งบัลลังก์ในเวลา 11:25 น.ใช้เวลาการอ่านคำวินิจฉัยเพียง 30 นาทีก็รู้ผลเขาว่าคดี 258 ล้านบาทนั้นยกฟ้องด้วยเหตุที่อำนาจหน้าที่ของนายทะเบียนพรรคการเมืองการฟ้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะก็ถือว่าพรรคประชาธิปัตย์หลุดพ้นจากคดีและข้อกล่าวหาทั้งสองคดีแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสวรักษ์ค่ะ